นี่มาทำอะไรคะ
วันนี้เหรอคะวันนี้ร้านปิดเลยออกมาล่าเหยื่อ
อุ้ย เจอไหมได้เหยื่อไหม
อ่ะยังค่ะ
เผื่อด้วยนะ
เผื่อ แม่เสือสาวจ้ะ
โอ้ยสวอปได้ยังคะ
ไม่ค่ะกลัว
กลัวอะไรคะ
กลัวแย่แย่รู
<laughs> ขึ้นตึกไม่ได้นะคะ นั่งได้แค่ตรงนี้ค่ะ
ไม่ค่ะอยู่ข้างล่าง รอรอรอ
รออะไรนะ
รออะไรนะที่ใจต้องการ
ไปแต่งตัวดิ ดูหน้ากากก่อนโอ้โห ไม่ได้เจอนานมากค่ะ ก็เลยต้องมาหาถึงที่เลย
ใช่คิดถึงค่ะ
อ๋อมาหาผัวด้วยผัวถ่ายรายการนะคะ
คิดถึงผัวค่ะ
เมียก็เลยมารับซองนะคะครอบครัวนี้ก็ดีจังเลยอ่ะ
สู้ๆค่ะ
เนาะผัวทำงานเมียเก็บตังค์
เออน่ารักที่สุดมีสามีดีกันอย่างนี้แหละค่ะ
เนาะ
จ้า
เฮ้ยอิจฉาอ่ะ
จุ๊บจุ๊บ
<laughs> อิจฉาเนาะ
จ้านิดนึงนะ
น่าอิจฉามากเลยอ่ะ
เออ
บ๊ายบาย